840 บาท เลข3หมุนนะ อุ้ยโอ้โหตัวแพงมาดิดวงตามา ตัวแพงนะแต่ว่ามันไม่ได้แพงที่สุดนะครับผม โอเค210 บาทคูณ33โอเคผมกับซีวิรัตสวัสดีพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่ช่อง SK Slot นั่นเองนะครับผมก็โอเควันนี้เกมคลีโอนะครับผมทุนหนาแน่พี่น้องนะครับผมทุน10,000นะครับผมเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องว่าเกมคลีโอนะครับผมวันนี้ มันจิตใจดีหรือเปล่านะครับผม ลองเบิ่งอะ หา bet ดีๆกัน หา10ใบหนึ่งหา10โอเคไป3,000กว่านะครับผมซื้อ free spin เลยละกันนะครับผม นานๆปล่อยเทียพี่น้องคีโอนะครับผมช่วงนี้เล่นซัดแต้วแปะนะครับผม อุ้ยอุ้ยโอเคมาสวยยังไงแหละ โอเคก็มา ก็มาดิคูณ3พี่น้องนะครับผมสวยนะ เสียวคูณ4ดีป่ะเนาะบ่เนี่ย โอ้เสียวนะครับผมโอเคไปลองเบิ้ง นานๆเดี๋ยวไปของเทีย ก็มาดิครับผมคูณตัน4พี่น้องนะผมซื้อไป3,000กว่านะครับผม มันน่าจะซื้อได้สูงสุดแค่นี้นะผมว่านะ อุ้ยบ่ได้ฟรีในฟรีป่ะ คีโอมา บ่ได้อีกแล้ว มานี่ scatter 2ยังไงตัวที่3ครับผม ยังไงโอ้โหบ่เข่านะทุกคนนะ ได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเงียบเกินนะ อุ้ย10มาสวยยังไงแหละ ไหลยาวๆครับผม ไหลยาวๆ40คูณ21 840 บาท เลข3หมุนนะ อุ้ยโอ้โหตัวแพงมาดิดวงตามา ตัวแพงนะแต่ว่ามันไม่ได้แพงที่สุดนะครับผม โอเค210 บาทคูณ33 6,900พี่น้อง โอ้โห อุ้ย อีกช็อตนะครับผมอีกช็อตนะ75คูณ37 2,700พี่น้อง โอ้โห แจ๋วเกินนะครับผม <laughs> โอ้โห มาแล้วโอ้โหคิวมาสวยๆยังงั้นแหละครับผม50 2,050 บาทสวย มาพี่น้องหมุนสุดท้ายแล้ว อุ้ยถือว่าแบบขึ้นมาได้โอเคมากนะครับผมนะ โอเคหมดแล้วพี่น้องเราก็ total win ได้อยู่ที่ 12,000นั่นเองนะครับผมก็ซื้อไปที่ 3,000 กว่านะ bet 100มันซื้อฟรีเกมอะไรนะครับผม เดี๋ยวหมุนเองเบิ้ง bet 200นะครับผมเพื่อแบบไปเขา free spin ฟรีนะ แต่ว่าขันในเขา scatter หรือว่าฟรีเกมฟรีนั่นเองนะก็คืออยู่ที่ scatter 3ตัว bet 200นี่ถือแบบโอเคมากละอุ้ย อุ้ย scatter 2ตัวเองนะ บ่ได้นะทุกคนนะ อุ้ยคิวมาสวย340คูณ3,020 บาทสวย240 บาท โอเค เรื่อยๆพี่น้อง มื้อนี้ยังใช้ดวงดีนะครับผมคีโอไหลเอาเรื่องนะครับผมนะ เหลืออยู่19,000ละ อุ๊ย มาดิ720 บาทนะครับผม ไปพี่น้องซื้อ free spin ต่อเลยแล้วกันนะครับผม bet 50 บาทอีกเหมือนเดิม มันอัพตัวคูณแบบสูงๆอ่ะ มันร้องเมืองมานี่สิได้คุ้นตันซีหรือเปล่า สวย อย่างนั้นแหละครับผม งามๆไป ย้ำต่อเลยแล้วกันนะครับผมไม่รอช้านะ อุ้ยโอเคสวย โหเหมือนคนปลาเลยปะเนี่ยอู้ปะดะ คูณ4คูณ4โอเค ได้ก็เอาอะบ่ได้กับหลุมดำมาแล้วอุ้ยได้เสยสวยงามๆพี่น้องมาโอ้โห คูณตัน4 2ไม่ติดนะครับผม โอเคเคไปสวย โอเคสวย ไหลเงา630 บาทนะครับผม โอเค อุ้ยเอาดิ เอาดิพี่น้องตัวแพงลงโอ้โหมาไว้เสริมนะครับผม โอเคมาทำไมโอเคก็ได้220 บาทนะคูณ29 6,300คือ <laughs> ทุนมือหนึ่งไปหลังกำไร11,000แล้วนะครับผม อุ้ยคีโอมาโอ้โหคีโอตัวแพงมาดิครับผม ดวงดีจัดดวงดีจัดมาดิ ดวงดีจัดก็มาดิครับผม โอ้โห330 บาทคูณ41นะครับผมมาอย่างไงพี่น้องสวย13,000ไปดิ โอ้โห สุดเกินนะครับผม เจมายังไงแหละสวย30 บาทคูณ45 1,300สวย หมดแล้วพี่น้องนะครับผม โอ้โห แตกโหดจริงๆนะครับผม ดอกนี้ได้มาที่ 21,890 บาทอีกเหมือนเดิมนะครับผมนะ ซื้อก็ทุนแค่10,000เดียวเองนะครับทุกคน แต่ว่าก็ถือว่าแบบคือมาได้หลายแบบโอเคเลยนะครับผม โอ้โห สุดจริงว่ะ เดี๋ยวจี เดี๋ยวลองปัดเสร็จแล้วบ้างนะ เหลือมัน700กว่าบาทนะครับผม ปัดไปเลยพี่น้องนะครับ จาก 34,000 35,000 ก็พอแล้วนะครับผม โอเคสวย ยังงั้นแหละงามๆมา880 บาทนะครับผม ไทยนั่นสิบมาแล้วพี่น้อง โอเคนะครับผมกับพอสำเนียงพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวพีหน้าเรามาเจอใหม่ก็แล้วกัน นะครับผมทุน1มาบาท ทุน 10,000 พี่น้องนะครับได้มาที่ 34,000 นั่นเองนะครับก็หากใครนะครับที่อยากจะเล่นตามก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับผม